มาจ้า สวัสดีครับ พบกับช่อง Channel ลุงเคราเฝ้าบ้านอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเล่นเกม Counter Strike นะครับ แก้เซ็งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมีอะไรสนุกๆก็เชิญติดตามกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็สร้างห้องเหมือนเดิม ใช้ map เดิมนะครับ map เล็กๆ CS_untitled นะครับผม ก็มีอะไรมาเล่นสนุกสนุกก็คือคราวนี้ครับกฎของห้องก็คือการกำหนดให้บอททุกตัวนะครับ ถือเฉพาะปืนพกนะครับ แล้วก็จะมาสู้กันด้วยปืนพกอย่างเดียวกันเลยนะครับเริ่มกันเลย ไปเด้โจรแว่นเราต้องขึ้นทางกลับขวาครับ นัดสุดท้ายได้อยู่ เฮ้ยพอได้มาทางกลับขวาพร้อมกดวิดีโอไปวิทยุ โอ้สองตัว หัว ใส่หมวกครับ โอเค ผมชอบจริงเลย ปืนที่ติดตัวมากับโจรเนี่ย บอกฟังก์ชันเสริมนิดนึงนะฮะ กดคลิกขวานะครับ มันจะขึ้นว่า switch to blood fire นะ ก็คือยิงด้วย3นัด แต่ผมชอบใช้แบบ semi auto กึ่งแมนนวลนะ มันจะรัวรัว รัวรัวโอ๊ย โอ้เพียบ ขึ้นทางขวาเหมือนเดิมครับ ถนัดขวาก็ต้องขึ้นทางขวาโอ้ยโผล่อะไรมาโผล่อะไรมาก็บอกเอ้ย โอ้โหตัวนี้หนังเหนียว ไปยังครับ อ้าวมาอย่างนี้ก็ต้องเจอผม โอ้โหไม่น่าบุ่มบามเลยนะ โอ้มี2ตัว อ่ะถ้ากด B12 นะครับ มันจะเป็นปืนของฝั่งตำรวจนะ ฟังก์ชันของมันนะครับก็คือเราสามารถที่จะคลิกขวาแล้วก็ใส่ปลอกเก็บเสียงได้นะครับผมเดี๋ยวลองยิงดูแต่ก็บอกมันจะสะบัดสะบัดหนักๆหน่อยนะฮะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย นี่นายโหดร้ายกับเรา โอ้ยเปลี่ยนปืนกันอยู่เหรอ นั่นไงปากกระบอกปืนมันจะไม่สายเท่าไหร่เปลี่ยนปืนกันอยู่เหรอเล็งหัวโอ้ยโอ้แม่เขายิงกันอยู่นี่มายุ่งอะไรกับเขาด้วยอ่ะ โอเคต่อไปนะครับ B13 จะเป็น ปืนอะไรนะครับไม่รู้จักเหมือนกัน13 นัดนะครับ แล้วกระสุนพกได้แค่52 นัดเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราต้องยิงอย่างประหยัด กลับความ โอ้ยไม่เห็นใครเลย มาช่วยเพื่อนนะครับ จะยิงกับเขาตายกับเขาไหมเนี่ยครับปืนนี้ โอ้โดนยิงหัว แหม ตำรวจมันจะแม่นปืนพกมากกว่าเราหรือเปล่า13ไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองใช้ รหัส B14 อันนี้ หรือที่เขาเรียกว่าแมกนัมนะฮะ บรรจุกระสุนได้7นัดนะครับสามารถพกกระสุนไปกับตัวได้อีก35นัด ก็จะแรงตัวนี้ยิงทะลุกำแพงด้วยนะครับ ก็มีคนใช้เทพๆหลายคนนะครับก็สามารถที่จะใช้เป็นอาวุธสังหารได้เลย นี่ฮะนี่ฮะ ไปมาตรงนี้ได้แต่ ใด เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่ง ตายไปแล้วเหรอ เฮ้ย บังอาจมาถ้ำเสือ เพื่อนผมเหลืออีกตัว ใคร โอ้โหประชิดตัวนี้สู้บอทไม่ได้เลย ผมอ่อนฮะ จำหน้ามันไว้ จำหน้ามันไว้ตัวนี้ ต่อไป B15 เป็นปืน ที่ตาแว่นเขียวเขาถือครับสองมือ ก็30นัดนะครับเหมือนปืนพกเลยเอ้ยเหมือนปืนอาวุธหนักเลยนะฮะ อุ้ยทำไม อ๋อข้อเสียของปืนพกก็คือเวลาเปลี่ยนกระสุนมันจะเปลี่ยนทั้งสองมือทำให้ช้า อุ้ย มันจะแรงหรือเปล่า ว้าย <laughs> มี ปืนพกถ้าใครใช้เป็นก็ถ้าใครชอบก็กดคอมเมนต์มาได้นะครับว่าชอบปืนพกแบบสองมือ ส่วนผมนะครับ ผมชอบแบบ ปืนแบบเบสิก เอ้ยยังไม่ทำอะไรเลย รัวดีครับชอบตรงที่มันรัวยิก หรือซอยยิกนั่นเองอุ้ย จังหวะที่เปลี่ยนปืนนี่นะครับจังหวะที่เปลี่ยนกระสุน เหลือแค่7แล้วเนี่ย ไปเลยเพื่อนลุย ผมขออ้าวไปดิขอกำลังเสริม อ้าวอุ้ยได้ตัวนึงนึกว่าจะไม่ได้แล้ว นึกว่าจะไม่ได้สักตัวก่อน หมดยังฮะโอ้โหเพียบโอ้ เสียอะไรไปซื้อ เหลือบานเลยตำรวจ นะไปไป ใครเขาจะได้ยินเสียงใช้มีดกัน ยังยืนหยัดกับปืนที่ได้มากับ โจรนะครับอ๋อเมื่อกี้ลืมใส่อันนี้หรือเปล่าครับเกาะ อ้างไปเรื่อยอ้างไปเรื่อยฮะมาฮะพยายามเล็งหัวให้ได้มากที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าก็ด้วยฝีมือของเราก็ยังไม่เข้าขั้น เก่งเกินไปนะ มา ลองใช้ คำว่าแรงกัน แง้ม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  โดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ยเอาโดนนะเนี่ย โดนนะเนี่ย เฮ้ยยิงโดนเพื่อนตัวเองหรือเปล่า จอๆแบบนี้ไม่พลาด ตอนนี้โจรคุมนะ เพื่อนตัวเดียวป่ะ นั่นไงเพื่อนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่โผล่หัวขึ้นมานั่นไง นั่นไงเอ้ากระสุนหมดพอดีโห เดชะบุญมาก ไปเปลี่ยนให้ผมด้วย ปืนให้มันได้ขึ้นลำแง้มมาครับ ยิงฉลับหินนะอุ้ย โอ้ยไม่ผ่าน อ้าวอ้าวอ้าวขัดลำกล้องฮะ เกือบพลาด มา โอ้ยอย่า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนช่วยด้วย ใช่ป่ะใช่ดิ ตายยังวะ นี่ไง โอ้โหมันเหนียวจังเลยเว้ย ปืนหมด เอาสมุน ไอ้ เฮียเอื้อ มามั้ง บาน1 2 3 4 ปืนมันเองยิงตัวเองแล้วกันนะ ขอไปแบบนักฆ่าเก็บเสียง ย่องฮะย่อง หัวป่ะ เอาหัว เป็นหัวเพื่อนของฝ่ายตัวเองนะ โอ้ยไม่โดนเลย ว้าย ยอม เก่งเกินไปแล้วตำรวจอ่ะ ต้องอาศัยความหนักเข้าสู้นะ อยู่ที่ความแม่นอย่างเดียวครับ โดนบ้างแหละโดนบ้างแหละ โดนบ้างแหละโอ้โห ไม่ตายเลย เหนียวมากครับโอ้โห เหนียวเกินมาแล้ว เอาซื้อกระสุนไม่ได้แล้วด้วย งานเข้าแล้วครับ เหลือหนึ่งครับ ช่วยพี่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยผมไม่อยากสู้แล้วไม่เป็นไรครับต้องกัดฟันสู้ฮะโอ้โหแล้วได้ตัวนี้มาด้วยฮะ ล้ำค่าจริงๆครับ3แต้มนี้อ๋อไม่ใช่ ล้ำค่าจริงๆฮะ ปืนพิการอีกแล้ว มาดิครับมีกำลังใจ โอ้ อ้าว ไปพวก เติมก่อนว่าหมดแล้วไปกันเลยครับเชิญ ถามว่าโดนไหมฮะไม่โดน มีปืนให้ยืมไหมเอ่ย เห็นแล้ว นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง เอาปืนเมื่อกี้เอาคืนอยู่ไหน เอาไม่ทัน ลำบากต้องซื้อใหม่อีกนะฮะ โอ้ยิงทิ้งยิงขว้าง โอ้โห ทำเซียนนะทำเซียนเหมือนเรียนมาเห็นหัวแวบๆอุ้ย โอ้ เอ้ยติดใครเนี่ย โอเคครับก็ พอหอมปากหอมคอกันนะครับ เลือดสูบฉีดดีในระดับหนึ่ง นะครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับรอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับว่าจะทำ ปืน นะครับ ประเภทไหนนะครับก็สวัสดีครับ